สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับเกม Sharkosaurus Rampage นะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าเหมือนกับเกม T-Rex ที่ผมเล่นไปก่อนหน้านี้นะครับนะแต่บอกเลยว่าไอ้บอดี้ น่าจะหลุดออกมาจากการทดลองอะไรบางอย่างนะครับ เนื่องจากโอ้โหดูดิ มันมีขาด้วยนะครับ ฉลามบ้าอะไรมีขา
ข้าคือ Sharkosaurus ข้าเป็นฉลามที่ออกมาจากแลบ
โอเค ไปดูกันดีกว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะเอาล่ะซึ่งดูจากด่านแรกนะครับนะตอนนี้โอ้โหเหมือนเราอยู่ในงานการวิจัยบางอย่างนะครับ เราอยู่ในห้องแลบนะครับ อยู่ในหลอดแก้วโอ้โหดูไอ้บอดี้
ลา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 วันนี้เข้ากะเย็นสบายใจจัง
ส่วนฉันติดอยู่ที่นี่มา100 กว่าปีแล้ว ฉันเป็นสัตว์ทดลองฉลามตัวแรกที่เป็นการทดลองเซรุ่มวิวัฒนาการของฉลามที่มีขาตัวแรกของโลก
วันนี้กลับบ้านไปกินแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่า
โอ้แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์กูอยากกินแฮมเบอร์เกอร์
โอ้แกคงไม่ได้กินหรอกนะไอ้หนุ่มเพราะว่าแกอยู่ในหลอดแก้วยังไงล่ะ <laughs> ไอ้โง่
โอ้มึงด่ากูเองโง่กูอยากกินแฮมเบอร์เกอร์กูจะออกไป
แกทำอะไรนะแกทำอะไร
กูจะออกไปกินแฮมเบอร์เกอร์ ข้าหายใจได้ ไอ้หมอนั่นมันอยู่ไหน
ช่วยด้วยวอหนึ่งเรียกวอสองตอนนี้มีฉลามเมกาโลดอนโคซาซอรัสมันหนีออกมา วอหนึ่งใครก็ได้ที่อยู่กะนี้
เฮ้ยไอ้หนู
โอ้ อยากกินผมเลยครับ
กูจะกินนะ โอ้อร่อยจังเลย เอา
โอ้อะไรวะเนี่ยไอ้มันหลุดออกมาจากได้ไงโคซาซอรัสเนี่ย
อาละวาดแกขังฉันมา100 กว่าปีดูสิ
โอ้หนีเร็วหนีเร็ว
ว้าย ดีกระโดดผิดชีวิตเปลี่ยน เอาละ ฉันจะกินพวกมันให้หมดเลยและด้วยหมอนั่น
สวัสดีครับผม คือคนที่ทำงานที่นี่ครับผมทำงานมา20 กว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นช่วยโปรดเห็นใจกินผมอย่างไม่เจ็บปวดได้ไหมครับ
กูอยู่ที่นี่มา100 ปีแล้วไอ้ชิบหาย
ว้าวโดนกินเรียบร้อย
แล้วต่อมาฉันต้องทำอะไรฉันอยู่บนรถ10 ล้ออย่างนั้นเหรอพังแม่งทิ้งเลยไอ้รถนี้ชอบขนย้ายกูประจำเลยโอ้ฉันเห็นแล้วฉันเบื่อนี่อันนี้อะไรโอ้จะเอาไฟฟ้ามาช็อตฉันเหรอไอ้พวกนี้ แกทำอะไรฉันไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ฉันเป็นอิสระ ตัวฉันโดนทดลองมาถึง100 กว่าปีเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรมาหยุดฉันได้ <laughs> นี่กินเข้าไป
<laughs> แล้วนี่คืออะไรโอ้โห ถ้าผมตกไปผมจะตายปะวะนะครับไม่รู้แหละไปละกู
แล้วต่อมานี่คืออะไรโอ้โหไม่นะเนื้อฉลามเผ่าพันธุ์ของฉัน ไอ้พวกบ้า ทำกับฉันแบบนี้อีกแล้วฉันจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้หมดเลย
ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ในแลบการวิจัยนะครับนะอยู่ในชั้นใต้ดินอะไรบางอย่างนะครับที่เป็นห้องทดลองโอเค
เอาล่ะต่อมาโอ้โห รถเมล์พุ่งมาชนเรานะครับนะโอ้ตาย
พวกเราวิ่งเร็วไอ้ฉลามมันหนีออกมาแล้ว
มาดิ ฉันจะจัดการพวกแกให้หมดเลย
พวกเราวิ่งเร็ว โอ้พวกเราวิ่งเร็ว
พวกแกไม่สามารถวิ่งไปจากฉลามที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงถึง100 ปีได้หรอก
มึงตายนี่มึงฆ่าลูกเมียกู
กูไปฆ่าตอนไหนโอ้นี่กินเข้าไป
เอาล่ะต่อมารู้สึกว่าเราจะเจอบอสแล้วว่านะครับซึ่งบอสเป็นรถโอ้โหรถไปเรื่อย
โอ้ยจะปะจะหะนี่ แกคิดว่าแกจะจัดการฉันได้อย่างนั้นเหรอไอ้รถโง่ๆแบบนี้ดูดิหยาด
นี่แน่นี่เหยียบเลยกระโดดนี่แน่กัดได้ไหม
โอ้ตอนนี้ไอ้ฉลามนี่มันตามเราขึ้นรถไปด้วยไม่ฉันกัดซะหน่อยดีงับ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 แล้วสุดท้ายฉันก็จะเอฟ
เรียบร้อยชนะ
แล้วตอนนี้ไอ้พวกทหารพวกนี้มันคงหาฉันว่อนเลยสินะเดียแล้วมันก็ไม่รู้ <laughs> ว่าฉันอยู่บนหัวมันด้วยหมอนั่นสิ
มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเจ้าหน้าที่ก็แจ้งมาว่ามันอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้ดิ ว่าแต่เสียงอะไรอยู่ด้านบนวะ
โอ้เสียงกูเองอะ
ขี้แตก
แล้วต่อมาอันนี้คืออะไรจะต้องอ๋อพังประตูทางเข้าเหรอ
ฮะโอ้ยดูด้วยบอดี้บอกกูสัตว์หนีประตูทางเข้าแม่งไง ช่วยด้วยครับเจ้าหน้าที่
โอ้อยู่ดีๆน่าจะกินพลเมืองของเรา
ปิ้ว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 
ปิ้วเตี๋ยมึงนี่
วิ่งเหนียวใจแล้วอ้าวจะเจิด
ไอ้โง่เฮ้ยขับรถแค่นี้ก็ล้มแล้ว แล้วไอ้หมอนี่นี่กินเข้าไปโอ้แล้วรู้สึกว่าฉันจะได้ของใหม่นะเนี่ยนี่คืออะไรไฟฟ้ากินเข้าไปสิ
งับโอ้อะไรเนี่ยอ๋อปืนไฟฟ้านะครับนะ ปืนกลเหรอปืนกลเหรอนี่
ปืนกล automatic
โอ้โหฉลามบ้าอะไรวะนะครับแม่งติดปืนกลได้ด้วย
เฮ้ยนี่นะตอนนี้ทางการพาราเซตามอลจะหยุดยั้งแกไม่ให้แกไปกินประชาชนที่อยู่ด้านบนใต้ดินแห่งนี้
แกหยุดฉันไม่ทันแล้วโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โหแกมีอาวุธยิงฉันอย่างนั้นเหรอ
นี่เดี๋ยวกูจะคาบให้ดูเหมือนทีเล็กน่าจะคาบได้นะท่านผู้ชมฮึบนี่อ่ะฮึบ
นี่ฮ่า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 นี่ไปคืนนี่โอ้แม่งมันทำอะไรวะน่ะปล่อยแกคืนยังไงเราโอ้แม่งเฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่กินเข้าไป ลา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 ไอ้ทหารนี่เอาจะมาจะไปกูกินซะหน่อยดีเรียบร้อย แล้วต่อมาโอ้
ปิ้ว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 
แกทำอะไรนะไอ้หนู
ยิงปืนเด็กเล่นครับปิ้วปิ้ว
ว้าโดนนี่หน่อยเป็นไงเล่าว้านี่ปืนเด็กเล่นไหมเล่า มาดิสิฉันจะกินแก งับ แบบส่วนไอ้หมอนี่งับ แล้วต่อมาโอ้นี่ไงแลบอีกทีหนึ่งนี่ไงเนื้อของฉัน ฉันได้กินโอเคเอาละพังโอเค แลบโอเคฉันกินเนื้อของเผ่าพันธุ์ฉันเพื่อไม่ให้มันทำการทดลองอีก แล้วฉันก็จะกลายเป็นโอ้ไม่นะ นี่มันเผ่าพันธุ์ฉลามขาวของฉันดิโอ้ตัวฉันน่าจะถูกดัดแปลงมามากมายจนทำให้ฉันตัวเป็นแบบนี้โอ้แต่ดูไอ้หมอนี่สิฉันขอโทษนะเจ้าฉลามแต่ฉันต้องโอ๊ยอะไรเนี่ยแกสู้ฉันวะเนี่ย สวัสดีครับโอ้อะไรเนี่ยเฮ้ยเราเป็นสายพันธุ์เดียวกันมาดิมาดิเนี่ยโอ้มันสู้ว่ะมันสู้ว่ะสวัสดีครับ นี่แหละเป็นไงเราเฮ้ยแกควรที่จะเป็นพวกเดียวกันกับฉันทำไมแกสู้กับฉันวะเนี่ยขอโทษนะไอ้หนุ่ม
เฮ้ยทำไมฉลามมันสู้กับเราวะเดี๋ยวอาจจะปะจับปั๊บนี่กินเข้าไปเลย ใครไม่รู้ไปชี้แบงวิ่งมากูกินหมด
แล้วต่อมาโอ้กูเจออะไรวะเนี่ยโอ้โอ้อะไรเนี่ย
โอ้พวกเราคือนักรบเจ็ตแพดพวกเราจะจัดการแกเพราะว่าเรารู้ว่าแกบินไม่ได้
โอ้แกไม่รู้จักฉันแล้วดูนี่ย่าเฮ้ยมาดิ โอ้โอ้ไอ้บอลนี่มันกระโดดได้หรือไปเอาละเย้ โอ้พระเจ้าช่วยเราไม่น่าวิวัฒนาการของไอ้ฉลามนี่เลยมันเก่งเกินไปนะครับโอ้โหเอาเลยเว้ยได้จริงอย่าหนีสิกูไม่ได้หนีเว้ยมึงจะยิงกูตายแล้วเนี่ย ยิง กูตาย
เอาดิอ่ะกูก็มาหลบทางนี้เอา
แกอยู่นิ่งๆสิวะ
อยู่นิ่งๆกูก็ตายเดี๋ยวว่าเฮ้ยปะโถเอ้ยอ่ะหลบหลบหลบนะอ่ะกินนี่แหละเดี๋ยวก่อนนะโยนใส่มัน นี่ต้องเอารถโยนใส่มันนะครับนะเดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็ยิงปิ้ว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 โอ้ชิบหายแล้วเอ้าตก
เอาละเจ็ตแพดช่วยอะไรแกไม่ได้แล้วไอ้หนูฉันจะกินแกอย่างช้าๆแล้วก็แบบอร่อยอร่อย
เรียบร้อยนะครับนะ บักเจ็ตแพดตาย
เอาละออกสู่ทางออกแล้วโอ้แล้วดูสิโอ้โหไอ้นี่มันหลุดมาได้ไงเนี่ย นี่สินะท้องฟ้า ในที่สุดข้าก็ได้พังอาจงับ ไอ้พวกมนุษย์โง่พวกแกจะต้องสูญพันธุ์แกคิดผิดแล้วที่ทดลองฉัน บลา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 โอ้พวกเรา ฉลามหลุด ข้าคือฉลามกลายพันธุ์ Sharkosaurus นะครับนี่ มีปืน automatic ด้วยเฮ้ยแต่ก็ทำอะไรฉันไม่เข้าเพราะว่าหนังของฉันนั้นหนายิ่งกว่าช้างแมมมอธ10 กว่าเท่ากูพูดไปเรื่อยลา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 เดินในป่าที่ฉันไม่เคยเดินปกติฉันอยู่แต่ในน้ำไอ้หมอนี่มากิน แบบทำไมมนุษย์มันเดินอยู่ในป่าเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยแต่ก็ดีนะฉันจะได้กินอะไรระหว่างทางลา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 เอ้ยไอ้หมอนี่เอาปืนไฟฟ้าโอ้ยฉันเกลียดปืนไฟฟ้าเวลาพวกมันทำร้ายฉันมันก็จะเอาปืนนี่แหละมาจี้ฉันเฮ้ยเอาละอะไอ้หมอนี่ไม่รู้เรื่องซะแล้วว่าเพื่อนแกเพิ่งโดนกินไป
ตัวฉันกลัวมากลูกเมียฉันจะอยู่ยังไงถ้าฉันโดนกิน
เฮ้ยไอ้หนู
โอ้ชิบหายแล้วแกตาย
นี่ตายอย่างนั้นเหรอไปโอ้ลูกเมียแกอยู่ไหน
ไม่บอกเว้ย
งั้นแกก็อยู่ในท้องฉันไปก่อนละกัน
เฮ้ยไปเร็วคู่หูพวกเราจะจัดการเจ้า shark นี่
เอาล่ะฉันสนฉันจะกินแกโอ้รถมันเร็วเว้ยเฮ้ย
ไปเร็วยิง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 
ยิงอย่างนั้นเหรอฮะมาดิสิกูจะเอากล่องโยนใส่เอาละโยนอึ๊บ โอ้ยไม่โดนเว้ยเฮ้ย
เอาละพวกเรายิงไปเรื่อยๆมันน่าจะใกล้ตายแล้วแหละคู่หูรถไหม้รถไหม้รถไหม้
นี่แน่นี่แน่
โอ้ ฉันตามมันมากไม่ได้ไอ้หมอนี่โอ้ย อีกนิดเดียว
นี่แน่คู่หูอย่างนั้นเหรอ
โอ้พวกเรารถเราคว่ำแล้วเราต้องหาปืนที่ใกล้ที่สุดวิ่งไปวิ่ง
ไม่ทันแล้วไอ้หนู ส่วนอีกตัวหนึ่งล่ะมันอยู่ไหน
โอ้ยวิ่งหนีแล้วกูหูกูโดนแดกวิ่งหนีป่าแลบ
อยู่ไหนวะเฮ้ยแกอย่าเล่นลิ้นงับ แล้วต่อมาฉันลงมาที่ใต้ดินอีกรอบนึงแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันได้กินของแล้วก็ได้กินเผ่าพันธุ์ของฉันแต่ฉันไม่เริ่มไว้ใจแล้วเพราะว่าคราวที่แล้วฉันเจอกับฉลามที่มันสู้กับฉันเองมันอาจจะเป็นพวกของมนุษย์ก็เป็นไปได้โอเคเอาล่ะว้าว
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีแต่มึงนี่มึงจะตีกูทำไมเนี่ย
สวัสดีครับผมควบคุมตัวเองไม่ได้ครับ
นี่ไอ้บ้าเอ้ยไอ้พวกมนุษย์แกควบคุมเผ่าพันธุ์ของฉันเผ่าพันธุ์ของฉันไม่ทำร้ายฉันเองหรอกเฮ้ย แล้วต่อมาอันนี้อะไรวะเนี่ยเอา รถถังเราวะเนี่ยวิ่งวิ่ง โอ้เจ็บไว้ โอเคฉันจะลองโอ้โหมันชนเราได้ว่ะนะฮะเราจะต้องกินลูกกระสุนของเจ้ารถถังนะฮะมันกินได้นะครับอึ๊บนี่โอ้กินยังไงวะกินยังไงอ่ะอึ๊บ โอ้แม่งกินยังไงอ้อเหยียบกูซ้ำอีกเอาล่ะฉันจะขอใหม่ยิงมาอีกทีนึงงับนี่เอาล่ะนี่เนี่ยโอ้
เป็นไปได้ไงเนี่ยเจ้าฉลามนี่มันเก่งเกินไป
ฮึบนี่กระโดด <laughs> หมูตู้ ก็เหมือนทีเล็กเราว่าบอสบ้าอะไรกากจังเลยว่า
โอ้แกดูถูกเราพวกเราคือทหารนะเว้ย
นี่ทหารนี่แน่ โคตรกากเลยนะครับ
แอะอ้าวกูตาย <laughs> ไหนบอกว่าง่ายวะเฮ้ยบ้าจริงเลยทำไมต้องมาแพ้กับรถถังโง่ๆด้วยเอาจริงแล้วนะเว้ย ยิงมา
นี่ เอาล่ะจบไปเรียบร้อยแม่งขี้เกียจเล่นแล้วเว้ย
เฮ้ยแล้วต่อมาฉันต้องมาเจอกับอะไรอีกวะเนี่ย
โอ้อย่าเข้ามานะเว้ยนี่แน่นี่ตายตาย
ประคำ
เป็นไงแกจะกลับเข้ากรงแกไหม
โอ้ฉันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงแกนะเว้ย
งั้นแกก็อย่ามากินฉันเข้าใจไหม
เข้าใจไหมเข้าใจหรือเปล่าไม่เข้าใจเว้ย
งั้นแกก็ตายซะดินี่แน่นี่แน่ เข้าใจหรือเปล่า
โอเคครับเข้าใจแล้วครับ
ทำไมคราวนี้มันเชื่องจังเลยวะมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนี่
มึงมาดิเลยโอ้เรียบร้อยโดนกิน
แล้วต่อมาด่านสุดท้ายฉันเจอแกแล้วสินะเจ้าโอ้โหแกก็โดนทดลองเหมือนกับฉันอย่างนั้นเหรอฮะเจ้าหนอนยักษ์ฮะ ได้ข่าวว่าแกชื่อพญานาคอย่างนั้นเหรอฉันไม่เคยได้ยินชื่อแบบนี้มาก่อนชื่อเฉยเฉยเอาล่ะฉันจะสู้กับแก ย่า
นี่ อ้าว กูต้องสู้กับมึงแค่โยนถังน้ำมันแค่นี้เหรอวะเนี่ย โอ้ถามจริง
เฮ้ยนี่แกใช่บอสจริงหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย
ทำไมบอสมันดูกระหล่งโป้งจังเลยวะเฮ้ยไม่ต้องใช้ปืนไม่ต้องใช้ฟันสู้กับมันเหรอโอ้ บอสเอ้ยโอ้พญานาคตายด้วยแค่โยนถังโง่ๆเอ้าแค่นี้ถามจริง อ่ะโอเคท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับกับ Sharkosaurus นะฮะโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ bye